สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะคะ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ค่ะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนใหม่ ปีใหม่ นั่นก็คือเข้าสู่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะนำสิ่งดีๆ ใหม่ๆเข้ามาสู่ตัวท่าน ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกรนะคะ นะวันนี้แม่หมอก็แต่งตัวแบบใหม่คือใส่ชุดไทย <laughs> แต่ใส่เป็นครึ่งตัวนะค่ะ โอเค วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีเข้าสู่เดือนใหม่ที่ดี ปีนี้ก็เป็นปีมะโรงนะคะโอเค เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากัน ว่าปีใหม่นี้ดวงชะตาของเราเป็นเช่นใด ดังนั้นวันนี้แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในราศีมังกรนะคะ ท่านที่เกิดในราศีมังกรในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะไม่ว่าท่านจะเกิดอยู่ในพศอะไรก็ตาม ขอเพียงท่านเกิดอยู่ช่วงที่แม่หมอบอกกล่าวเอาไว้ ก็นี่คือราศีมังกรนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมออิงจากไพ่นะคะ อิงจากไพ่ทาโรต์นี้นะคะ แล้วก็อิงจากไพ่เลอนมองนี้นะคะ เพราะว่าในไพ่ทั้งสองชุดนี้ มันจะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะแม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนาอันใดนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดวงชะตากัน ว่าท่านที่เกิดราศีมังกรในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นอย่างไร เรามาดูพื้นฐานดวงนะคะ ดวงชะตาช่วงเดือนมกราคมนี้ เจ้าชะตานี้จะดวงจะโดดเด่นในเรื่องแห่งความรักนะคะ ท่านจะมีความรักเข้ามาและท่านก็จะมีผู้คนมากมาย นิยมชมชอบในตัวท่านนะคะ มีคนชื่นชม นิยมชมชอบนะคะ เลื่อมใสศรัทธาอย่างนี้นะคะ ในช่วงเดือนนี้ คือไม่ว่าท่านจะทำอะไร คิดอะไรทำอะไรก็แล้วแต่ ตัวมันเข้าหูเข้าตาผู้คนทั่วไปทำให้ผู้คนทั้งหลายอยากจะเข้ามาใกล้ชิดกับท่านอยากจะเข้ามาปรึกษาหารือเข้ามา เป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ นี่คือความโดดเด่นท่านที่เกิดราศีมังกร ต่อไปเรามาเจาะ ดูทีละเรื่อง เรามาดูเรื่องการงานก่อนนะคะ สำหรับการงานท่านที่เกิดในราศีมังกรช่วงเดือนมกราคมนี้ ดวงชะตาก็ถือว่าท่านอยู่ในเกณฑ์ดีเพราะว่า ด้านหน้าที่การงานนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะไม่ว่าท่านจะ ทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดนะคะหรือแม้กระทั่งทำงานรับราชการ ดวงการงานของท่านนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีการงานไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะไม่มีปัญหาติดขัดอันใดเลยนะคะ คล่องตัวในการทำงาน นะคะ ก็เป็นว่าการงานดีช่วงนี้ และในช่วงนี้หากแม้นว่าบางท่าน คาดหวังอยากจะ ขยับขยายในหน้าที่การงานของตัวเองให้มันดีขึ้น ให้มันก้าวหน้าก้าวไกล ท่านก็สามารถกระทำได้โดยเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วหลักผู้ใหญ่ก็จะมีความเมตตาต่อท่านเพราะว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เห็นผลงานของท่านแล้วก็ ก็พร้อมที่จะเมตตาต่อท่านพร้อมที่จะช่วยเหลือให้ได้ขั้นได้ตำแหน่ง หน้าที่และการเงินให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้น ช่วงเดือนนี้หากแม้นว่าท่านต้องการที่จะขยับขยายหน้าที่การงานก็ถือว่า กระทำได้และไปสู่แห่งความสำเร็จนะคะ หรือช่วงเดือนนี้ท่านคาดคะเนในเรื่องอะไรก็ตามในเกี่ยวกับงานนั่นแหละ ท่านก็จะได้ดั่งใจดั่งหวังนะคะ หรือท่านที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวก็เช่นเดียวกันนะคะ ช่วงเดือนมกราคมนี้ ไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็ตามนะคะช่วงเดือน มกราถือว่าเป็นช่วงที่ ทำมาค้าขึ้นนะคะมีผู้คนมากมาย หลั่งไหลมารับใช้บริการในการงานของท่านทำให้ท่านนี้ได้ดีมีชื่อเสียงมีคนบอกกล่าวบอกกล่าวต่อๆกันไปในเรื่อง สินค้าของท่านแล้วก็จะมีผู้คนมากมายหลั่งไหลเข้ามารับใช้บริการนะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็ถือว่า ดวงการงานนี้ดีไม่ว่าจะทำงานส่วนตัว ทำงานให้กับองค์กรอื่นหรือทำงานรับราชการก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากในช่วงเดือนมกราคมนี้มันเหมือนเป็นฟ้าเปิดทางให้กับท่านนะคะ โอเคด้านการงานดีทีนี้มาดูเรื่องแห่งการเรียน สำหรับนักศึกษาเล่าเรียนในช่วงเดือนมกรานี้ หากแม้นว่า ท่านมีเกณฑ์ว่าจะมีการเทสข้อสอบนะคะ ในช่วงเดือนมกรานี้ท่านก็สอบผ่านนะคะ ท่านก็สอบผ่าน หรือบางคน ที่เรียนจบแล้ว ต้องการที่จะไปสมัครงานหางานทำ ดังนั้นในช่วงเดือน มกราคมนี้ ขอให้ท่านไปสมัคร หลายๆแห่งก็ได้นะคะเพราะว่าไม่ว่าท่านจะไปสมัครงานณที่ใดก็ตามมันเป็นช่วงจังหวะดวงของท่านมันพุ่งนะคะไปสมัครงานที่ไหนเขาก็รับท่านเข้าทำงานนะคะในช่วงเดือนมกราคมนี้ หรือ บางคนมีการเทสข้อสอบ อยากจะได้เกรด เอ อย่างนี้ ดวงชะตาของท่านก็ก็จะได้เกรด เอ ดังที่ตั้งใจปรารถนานะคะ เอาเป็นว่าท่านที่เกิดราศีมังกรมันเป็นช่วงดวงเปิดทางแสงสว่างให้กับท่านมันเป็นช่วงดวงดวงพุ่งนะคะช่วงเดือนมกราคมนี้ปีใหม่นี้นะคะถือว่าเข้าสู่ ปีที่ดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องแห่งการเงิน การเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ฐานะแห่งการเงินของท่านมันก็ยังดียังมั่นคงอยู่ ดังนั้น การเงินในช่วงเดือน มกราคมนี้ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะดวงการเงินไม่สั่นคลอนเลย แม้กระทั่งคนที่ไม่ได้ทำงานทำการอะไร ท่านก็ยังมีโชคลาภในด้าน การเงินการทองนะคะก็จะมีคนนั้นให้มาคนนี้ให้มานะคะ ถือว่าดวงการเงินของท่านนี้ดีนะคะ มีโชคมีลาภการเงินสะพัดเข้ามาดีมากเลยถ้างานก็สร้างเงินแล้วท่านก็ยังได้เงินจากช่องทางนั้นจากช่องทางนี้นะคะมันสะพัดเข้ามาสู่ตัวท่านมากมายหลากหลายช่องทาง ก็ ดวงดีมากในช่วงเดือนมกรานี้ท่านที่เกิดราศีมังกร งานดีเงินดี นักศึกษาเล่าเรียนก็อยู่ในเกณฑ์เรียนดีไปสมัครงานก็จะได้งานนะคะ ทีนี้มาดูด้านแห่งความรักนะคะ สำหรับด้านแห่งความรัก โดยทั่วไปแล้วตามพื้นฐานดวงในช่วงเดือนมกราคมนี้ ความรักก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ดี ทีนี้แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบนะคะ หนึ่ง ความรักสำหรับคนโสด สอง ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาพูดถึงความรักสำหรับคนโสดก่อนนะคะ สำหรับคนโสดอยู่ก่อนหน้านี้ เคยอยู่บนคานทองทองอยู่ ดังนั้นในช่วงเดือนมกราคมนี้ ลงมาจากคานทองได้แล้วนะคะมันเป็นช่วงที่ฟ้าเปิดทางให้ให้กับท่าน ได้แสงสว่างในด้านแห่งความรักนะคะ ตอนนี้ กามเทพก็ ตื่นขึ้นมาเตรียมสอนที่จะมาแผงสอนปักอกปักใจท่านแล้ว ลงมาจากคานทองได้แล้วนะคะ ดังนั้นคนโสดในช่วงเดือนมกราคมนี้ จะมีความรักเข้ามาไม่ว่าจะเป็น ความรักจาก ผู้หญิงก็จะมีความรักทั้งหนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยหนุ่มอะไร เข้ามาเพราะว่าช่วงเดือนนี้ ท่านจะดูดีมีเสน่หามากเลยนะคะท่านจะ มีเมตตามหานิยมนะคะ ท่านชายก็เช่นกัน ช่วงเดือนมกราคมนี้ท่านที่เกิดราศีมังกรท่านชายก็จะเนื้อหอมมากมีเสน่หามากหล่อมากดังนั้น ช่วงนี้ก็จะมีคนมารักมาชอบเยอะเลยทั้ง สาวใหญ่สาวเล็กอะไรไม่ว่าท่านจะไปจีบ จะจีบสาวใหญ่สาวเล็กอะไรก็แล้วแต่นะคะท่านก็จะประสบความสำเร็จก็จะมีความรัก เข้ามานะคะ ดังนั้นหากใครยังไม่มีคู่ครองมาสู่ช่วงเดือนมกราคมนี้ท่านก็จะมีคู่แล้วช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่มีความรักเข้ามารักจริงหวังแต่งรักจริงหวังที่จะครองคู่ครองเรือนกับเรานะคะ หรือบางคน ที่มีความรักอยู่ ก่อนหน้านั้นด้านความรักมันยังไม่สวีทหวานมันยังนิ่งๆมันยังจืดชืดเย็นชาอยู่นะคะ พอมาสู่ช่วงเดือนมกราคมนี้ ท่านที่มีมีคู่ความรักความผูกสัมพันธ์ก็เริ่มดีขึ้นนะคะก็เริ่มเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเห็นคุณค่าคุณค่าซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันรู้สึกว่ามีความชื่นชมซึ่งกันและกันทำให้ความรักความผูกสัมพันธ์นี้ สวีทหวานกันดีมากเลยในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ ก็สรุปแล้วก็คือคนโสดนับแต่เดือนนี้ไม่โสดแล้วนะคะท่านก็จะสามารถสละโสดได้นะคะในช่วงเดือน มกราคมนี้สละโสดได้เลยนะคะ ทีนี้ เรามาดูความรักสำหรับคนที่ มีคู่คู่ครองหรือว่าเป็นสถาบันครอบครัวนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมนี้ ด้านความรักความผูกสัมพันธ์ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ท่านต้องการที่จะให้ความรักมันสวีทหวานแบบไหนท่านก็จะสามารถกระทำได้นะคะเพราะว่า ช่วงเดือนนี้ ทั้งสามีและภรรยา ต่างก็เห็นคุณค่าความคุณงามความดีซึ่งกันและกัน และต่างก็ยัง หลงไหลคลั่งไคล้ในเสน่หาซึ่งกันและกันนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ความรักความผูกสัมพันธ์นี้ดีมากเป็นปลื้มเป็นปลื้มมากเลยในช่วงนี้นะคะในช่วงเดือน มกราคมนี้เพราะฉะนั้น ในช่วงนี้ท่านก็จะมีความสุขและเป็นช่วงปีใหม่เพราะฉะนั้น ถ้าจะให้ความรักครอบครัวให้มันดียิ่งขึ้นมั่นคงยิ่งขึ้น ก็ขอให้ทั้งสามีและภรรยาและลูกเต้าพากันไปทำบุญทำทาน แล้วก็ไปท่องเที่ยวทำบุญทำทานเพื่อเป็นการเสริมบารมี จะยิ่งทำให้ครอบครัวนี้ อบอุ่นดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นและมีความสุขมากๆเลยนะคะ ก็ถือว่าท่านที่เกิดราศีมังกรในช่วงปีใหม่เดือน มกราคมนี้ ฟ้าเปิดทางให้กับท่านจริงๆนะคะ งานก็ดี เงินก็ดี ความรักก็ดี ความรักของคนโสดก็ดี ความรักของคนมีคู่ก็ดี เพราะฉะนั้นใครที่ยังโสดอยากจะมีคู่ ก็จะมีคู่ได้แล้วในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องเคราะห์นะคะ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกรช่วงเดือนมกราคมนี้ ท่านก็ดวงดีอีก ท่านไม่มีเคราะห์พยันอันตรายใดๆเข้ามาก้ำกายท่านได้เลยนะคะ ท่านก็มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอันใด หรือหากแม้นว่าก่อนหน้านั้น ท่านยังมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนอยู่ พอมาสู่เดือนมกราคมนี้ โรคภัยที่ท่านเป็นอยู่มันก็ค่อยๆหายไป หายไป แล้วสุดท้ายสุขภาพร่างกายก็กลับ มาเป็นแข็งแรงดีเป็นปกติดี นะคะ ในช่วงเดือนมกรานี้ ก็ถือว่าดวงชะตาดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้เรามา แต่ว่าท่านก็จะมีปัญหาเหมือนกันแหละในช่วงหนึ่งท่านที่เกิดราศีมังกรก็คือ ในช่วงปลายเดือนคือเริ่มตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ท่านจะมีปัญหากับสิ่งแวดล้อม คือด้วยดวงของท่าน ตัวของท่านไม่มีปัญหาอันใด แต่ถ้าว่ามันจะมีปัญหาจาก สิ่งแวดล้อมก็คือคนอื่นคนที่เรารู้จักหรือคนที่เรารัก อาจจะไปสร้างปัญหาอาจจะไม่มีปัญหา แล้วก็มาพึ่งพาอาศัยให้ท่านนี้มาช่วยเหลือมาแก้ไขสถานการณ์ให้มาแก้ไขปัญหาต่างๆให้ แล้วท่านก็ต้องได้ไปแบกรับภาระให้กับคนอื่น ในการแก้ไขปัญหา มันจะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ปัญหาโดยตรงนั้นไม่มีนะคะ ทีนี้เรามาดู ก็แม่หมอบอกแล้วปัญหาของท่านไม่มีในช่วงเดือนนี้ เพราะว่าช่วงเดือนนี้ สรุปง่ายๆ ท่านฝันอะไรเอาไว้ คาดคะเนเรื่องอะไรไว้ ปรารถนาอะไรก็ตาม ฝันของท่านก็จะไปถึงดวงดาวในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ จากที่ผ่านมาอาจจะคาดการอะไรฝันเอาไว้อะไร อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร พอมาสู่เดือนมกราคมนี้มันเหมือนบุญหนุนนำท่าน ฝันของท่านก็ไปถึงดวงดาว ประสบความสำเร็จดียิ่งในสิ่งที่ท่านปรารถนานะคะ และสิ่งหนึ่ง ที่ดวงชะตาท่านดีที่สุดในเดือนมกรานั่นก็คือ ในช่วง จะเป็นช่วงครึ่ง ครึ่งเดือนแรกก็ได้นะคะ หรือว่าครึ่งเดือนหลังก็ได้ ดวงชะตาของท่านจะบังเกิดความมีโชคมีลาภจะมีโชคลาภแห่งการเงิน เป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำเข้ามาสู่ตัวท่าน บางท่านก็อาจจะได้เงินโบนัสจากการงาน หรือบางท่านก็จะมีโชคลาภในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หรือบางท่าน ก็จะมีคน ยื่นมือเข้ามาดูแลมาอุปถัมภ์ค้ำจุนท่าน คือบางคนบางทีไม่มีงานมีการทำแต่ก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือท่านนะคะ หรือบางท่านก็จะได้ ผลตอบแทนจากผลงานในที่ท่านได้ วางเป้าหมายเอาไว้ คือเป้าหมายที่ท่านวางเอาไว้ในการงานมันก็ทะลุเป้าแล้วในช่วงเดือนมกรานี้นะคะ เพราะฉะนั้นท่านก็ดวงดี การเงินดี คือว่าดวงชะตาท่านที่เกิดราศีมังกรในช่วงปีนี้ปีมะโรงนี่มันเฮงเฮงปังปังจริงๆนะคะ โอเค เมื่อท่านดวงชะตาดีแล้ว ก็ขอให้อ่าหมั่นทำบุญทำทานด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเสริมบุญบารมีนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอก็จะตรวจเช็คดวงชะตาโดยภาพรวม แม่หมอจะไม่ได้เจาะดูดวงชะตาของคนใดคนหนึ่งนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ อ่า มันก็จะเปรียบเสมือน เรามีไฟฉายส่องนำทางนะคะ ส่องนำทางไม่ให้เราได้เหยียบขวากหนาม ดังนั้นหากแม้นว่าช่วงวันนี้เดือนนี้ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอที่แม่หมอทำนายโชคชะตาราศีนี้ ถือว่าท่านนี้ดวงดีโชคดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าท่านจะได้รู้ดวงชะตาของท่านว่ามันเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นถือว่าท่านมีโชคดีมากๆที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง เพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีของท่าน เมื่อมารับฟังแล้วท่านก็จะไม่ผิดหวัง เพราะว่าดวงชะตาของท่านที่แม่หมอทำนายไปนั้น มันดีมากๆดีมากจริงๆนะคะ คือดีทั้งการงานการเงินครอบครัวความรัก แล้วก็ยังจะมีโชคลาภการเงินเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำเข้ามาด้วยนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านเข้ามารับชมรับฟัง ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ และแม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ หากแม้นว่า ใครอยากจะตรวจเช็คดวงชะตา เพื่อเป็นดวงส่วนตัวของเราแล้ว ก็โทรมาหาแม่หมอ แล้วก็มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ หรือหากแม้นว่า ใครไม่สะดวกมาดูดวงชะตากับแม่หมอเพราะว่าบ้านอยู่ห่างไกลกัน นะคะ อยู่คนละจังหวัดอยู่คนละภาคอยู่คนละประเทศอะไรนี้มาไม่ได้ เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ดูกันทางออนไลน์เราก็สามารถที่จะ หยิบไพ่เลือกไพ่ ได้ด้วยมือของท่านเอง แล้วก็ท่านก็จะได้มี sixth sense มีญาณสัมผัส กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกไพ่ใบที่เป็นจริงเป็นดวงของท่านโดยตรงเลยนะคะ แต่ถ้าหากแม้นว่า ใครไม่อยากจะ ดูดวงชะตากับแม่หมอ เพราะว่ามันจะได้เสียค่าครู และ แม่หมอก็หากมาดูกับแม่หมอหรือว่าดูทางออนไลน์หรือมาดูที่บ้าน แม่หมอก็จะคิดค่าครูคนละสองร้อยบาทถ้วน ไม่มีคิดอะไรเพิ่ม สองร้อยบาทถ้วนนี้ท่านสามารถที่จะถามได้ทุกคำถามเลยนะคะ สองร้อยบาทจบในทุกเรื่องเลยนะคะ แต่ถ้าหากแม้นว่าใครไม่อยากจะเสียเงินก็ไม่เป็นไร แม่หมอตรวจให้ฟรีก็ได้ขอเพียงว่า ท่านที่เข้ามารับชมยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับแม่หมอ ช่วยมากด Subscribe ให้แม่หมอนะคะ เมื่อท่านกด Subscribe ให้กับแม่หมอดีแล้ว ท่านถามแม่หมอมาได้โดยการให้ท่านนี้บอกว่าท่านเกิดวันที่อะไรเดือนอะไรพศอะไร แล้วตั้งคำถามมาหนึ่งคำถามนะคะ ว่าท่านอยากจะรู้เรื่องอะไรจะรู้เรื่อง อะไรก็แล้วแต่เขียนมาหนึ่งคำถามนะคะ ไม่ใช่บอกเฉพาะวันที่เดือนปีเท่านั้นนะคะ บอกแล้วต้องตั้งคำถามมานะคะ แม่หมอถึงจะทำนายให้ ถ้าถ้าไม่ตั้งคำถามมาแม่หมอไม่ทำนายให้นะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้ว แม่หมอก็จะขอลาไปก่อนแล้วพบกันอีกครั้งในเดือนหน้านะคะ คือเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ และก่อนจากกัน แม่หมอก็จะขออวยพรให้กับท่าน ช่วงเดือนนี้เดือนมกราเป็นช่วงเข้าสู่ปีใหม่นะคะ Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนี้ จงมีแต่ความสุขนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ ให้มั่งมีสีสุขมั่งคั่งร่ำรวยเฮงเฮงปังปัง ให้ทุกท่านจงพ้นจากทุกข์จากโศกพ้นจากโรคจากภัย พ้นจากสุภเคราะห์เสียดจังไรทั้งหลายด้วยเถิดสาธุเพียงขอให้ท่านจงโชคดีนะคะ บ๊ายบาย Thank you so much.